สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็ยังคงอยู่ในพื้นฐานของตัว Scaffold นะครับ ซึ่งภายใน Scaffold ครับเราสามารถที่จะใส่ไอคอนได้ง่ายๆนะครับ ซึ่ง Flutter ก็เตรียมไว้ให้เราใส่ตัวไอคอนต่างๆเข้าไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในคลิปนี้เราก็จะใส่ไอคอนนะครับไว้ในตัวของ Scaffold นะครับ ซึ่งเป็น widget หนึ่งของตัว Flutter นะครับ โดยที่เราจะใส่ไอคอนไว้ภายในตัวของ body นะครับ ซึ่งเราจะสามารถใส่ไอคอนได้จาก child icon นะครับ แล้วก็ตามด้วย icon dot image นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกรูปไอคอนได้ตามความต้องการนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่าง list ของไอคอนที่ตัว Flutter เตรียมให้เราใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว image เองก็ตามนะครับ image search import contact นะครับ นี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของไอคอนที่ตัว Flutter มีให้เราเรียกใช้งานนะครับ icon dot นะครับ เพื่อที่จะดูว่ามีไอคอนอะไรให้เราเลือกใช้งานได้บ้างนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของ time เป็นต้นนะครับ เรื่องของก็จะมีตัวอย่างของไอคอนย่อๆ preview ให้เราดูนะครับ ในที่นี้ครับ icon image นะครับ แล้วก็ comma size นะครับ เราก็สามารถที่จะกำหนดขนาดของตัวไอคอนนะครับ แล้วก็กำหนดไซส์ให้กับตัวไอคอน image นี้ได้นะครับทำการ save และทำการ reload ก็จะได้ลักษณะของภาพไอคอนที่เป็น image นะครับ ตามตัวอย่างนี้แสดงออกไปบน Mobile Application ของตัว Flutter นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ การใส่ไอคอนพื้นฐานก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ